สวัสดีครับ พบกับดินอู่สหกิจไฮดรอลิกนะครับ วันนี้เราพามาชมกับรถบรรทุก NLR ต่อเป็นตู้บรรทุก แล้วก็มีฝาข้างไฮดรอลิกนะครับ
แผงด้านข้างซ้ายขวาและด้านหลังนะครับ เราทำการควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิก และเปิดปิดด้วยรีโมทไร้สายครับ ตัวลิฟท์ท้ายของเรารุ่นนี้ รับน้ำหนักไม่เกิน 600 กิโลกรัมครับ และก็เป็นชุดควบคุมด้วยรีโมทไร้สายเหมือนกันครับ แผงด้านนอกทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมครับ และส่วนแผงข้างของเราสูงประมาณ 40 เซนติเมตร ด้านข้างมีเหล็กรางรถไฟไว้รับน้ำหนักให้ลูกค้าครับ
หากลูกค้าสนใจ
And the bolos bump and again.
สามารถโทร ติดต่อสอบถามได้ที่ เบอร์
Me and the bolos bump and again. Break out your bad, baby, break out your bad.
0944546598 หรือไลน์มาที่เบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยครับ
Break out your bad, baby, break out your bad.
สวัสดีครับ
Me not the bolos popping up again. Me bobo clap, baby, not again.